ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเรียกได้ว่าทำการรีวิวเจ้านี่คุณผู้ชมครับผม นี่เลยครับก็เป็น บีบีกันนะครับผม Mark สิบแปดนะครับ Mod หนึ่งครับผม ของค่ายอ่า Golden Eagle นะซึ่งกระบอกนี้เนี่ยผมก็เรียกว่าได้มาสักพักหนึ่งละกำลังเห่อเลยครับช่วงนี้ครับก็ชอบมากนะจริงๆชอบมากแต่ว่าผมจะมารีวิวให้ดูว่ามันมีข้อดีข้อเสียไงผมสำหรับ บีบีกันกระบอกนี้นะเผื่อใครที่แบบกำลังเล่น บีบีกันอยู่แล้วก็สนใจเจ้าตัวนี้อยู่แล้วผมว่ามันมีอะไรยังไงที่ควรรู้ไว้หรือเปล่านะครับผมประมาณนั้นนะก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันเป็น บีบีกันระบบแก๊ส blowback นะครับผมหรือว่าเป็นระบบแก๊สนั่นแหละเอางี้เอ่อเรียกง่ายๆนะครับผมซึ่งระบบแก๊สนี่มันจะพิเศษตรงที่เวลายิงเนี่ยมันจะมีแรงถีบคุณผู้ชมครับผมคล้ายๆปืนจริงนะแต่ว่าถีบไม่หนักเท่าปืนจริงหรอกนะครับแต่ว่ามันก็ได้ feel มาส่วนหนึ่งครับผมในความสมจริงนะแล้วก็ มันจะสามารถค้างโบได้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะนี่ครับดึงโบตรงนี้ไม่ใช่ดึงคันลักนี้ลงมาแล้วก็ค้างไว้ก่อนครับอันนี้คือสาธิตให้ดูนะครับผมซึ่งเวลายิงจริงเนี่ยถ้าลูกหมดมันก็จะค้างโบเองโดยอัตโนมัตินะครับผมซึ่งเราไม่ต้องมาดึงแบบนี้หรอกนะครับอันนี้คือผมค้างดูเฉยๆก็ถ้ามันค้างโบแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมก็เหมือนปืนจริงครับผมใส่กระสุนเข้าไปใหม่แล้วก็ตบปั๊บคือแบบนี้มันก็จะสามารถยิงต่อได้เลยนะครับประมาณนั้นนะเรียกว่าได้ feel ปืนจริงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับกระบอกนี้นะเอาจริงผมเนี่ยมีทั้งเจ้า Mark สิบแปดระบบแก๊สกระบอกนี้แล้วก็แบบไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวเอาให้ดูครับผมเทียบกันให้ดูเลยดีกว่านะครับ ก็นี่เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น Mark สิบแปดเหมือนกันนะเป็นของ อี แอนด์ ซี แล้วนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมซึ่งมันจะต่างจากระบบแก๊สตรงที่มันสามารถใส่แบตแล้วก็ ยิงได้เลยนะครับผมไม่ต้องมา ดึงคันลังใส่แก๊สอะไรให้มันยุ่งยากนะครับมันก็จะเล่นง่ายกว่าหน่อยแล้วก็เอาจริงผมว่ากระบอกนี้ยิงแม่นกว่ากระบอกนั้นอีกนะนะครับผมยิงแม่นกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ feel ตรงแบบแรงถีบอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มันค้างโบไม่ได้เหมือน เจ้าตัวนั้นด้วยนะครับผมนะแต่ว่าเอาจริงผมชอบสีล้างหน้าตัวนี้มากกว่านะเอาจริงนะครับเดี๋ยวเทียบให้ให้ดูกันใกล้ๆนะครับผม ซึ่งของ Golden Eagle มันจะเป็นสีดำนะครับคุณผู้ชมครับแล้วอันนี้นี่คือผม จริงๆตอนแรกเนี่ยกระบอกเนี้ยมันไม่ได้มาแบบนี้นะคุณผู้ชมครับมันจะมาแบบมันเป็น เอ็ม สี่ เว้ยมันเป็นทรง เอ็ม สี่ แบบหน้าสั้นอ่ะมีศูนย์เล็งสามเหลี่ยมข้างหน้าอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนแบบชอบ body ของ Mark สิบแปด เป็นชีวิตจิตใจนะผมเรียกว่าคลั่งไคล้ <laughs> ผมก็เลยไปซื้ออ่ารางหน้า Daniel Defense อันนี้มานะผมราคาประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับเอามาเปลี่ยนนะครับผมเรียกว่าลงทุนจัดนะทำไมผมไม่ซื้อเป็น อ่า Mark สิบแปด ไปเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ได้มาแล้วถือว่าสีค่อนข้างสวยนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะบอกเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรากลับมากันที่เจ้า Golden Eagle กันต่อนะครับผม ตัวนี้ก็ ในเรื่องของรูปร่าง body เนี่ยผมให้มันมันก็เหมือนนะแต่ว่าผมชอบของ อี เอ็น ซี ระบบไฟฟ้ามากกว่าครับผมมันดูแบบดูใหญ่ดูมีความแบบเหมือนปืนจริงมากกว่าอันนี้มันดูแบบเล็กๆบางๆยังไงก็ไม่รู้นะคือมองด้วยตาเปล่ามันอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าพอได้มาจับเทียบกันจริงแล้วนี่คือผมชอบตัวนั้นมากกว่ามันดูแบบเขาเรียกอะไรว่าเข้ามือกว่านะครับเหมือนปืนจริงมากกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้นี่คือผมแต่งอ่าแต่งไปพอสมควรนะก็มี red dot ที่ผมใส่ไปเป็น อี โอ Tech ห้าห้าแปดนะครับผมสีทรายนะตัวนี้แล้วก็เป็นพานท้ายแบบ ซี ที อาร์ หรือ ซี พี อาร์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเป็นสีทรายเหมือนกันนะแล้วก็ grip มือข้างหน้าครับผมตัวนี้ผมก็ซื้อมาตั้งแต่ซื้อปืนไฟฟ้าแล้วแหละผมเอ่อผมซื้อกระบอกไฟฟ้ามาก่อนไงตอนแรกครับผมซื้อมานานแล้วด้วยนะอันนี้ผมก็เอามาใส่เลยครับเดี๋ยวในอนาคตผมว่าจะ ไปเปลี่ยนเป็น grip มือแบบที่ผมใส่ในกระบอกไฟฟ้าสีทรายอ่ะนะครับแล้วก็ใส่กล่อง พี อี คิว ตรงนี้ผมให้มันเหมือนจริงไปเลยนะครับนะส่วนเรื่องการยิงเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปยิงกันดูดีกว่านะครับผมเราพูดเรื่อง โดยรวมของ body แล้วก็ระบบปืนต่างๆมาพอแล้วเดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูดีกว่านะครับว่าจริงๆนี่คือมันจะเป็นยังไงผมมันจะมันหรือเปล่านะครับนะก็ไปดูดีกว่านะครับไป
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองยิงกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็ใส่แม็กเรียบร้อยแล้วนะสีปืนเปลี่ยนไปก็ไม่ต้องแปลกใจผมกว่าจะหาคนมาถ่ายได้ก็นานนะครับก็เลยลองไปเปลี่ยนสีปืนดูนะครับผมเดี๋ยวจะมายิงดูกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มกันที่แบบ semi กันก่อนนะใส่แม็กก่อนครับผม แม็กค่อนข้างใส่ยากนะแป๊บนึงนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยหรือเปล่าอ้าวไม่อยู่อ่ะ เอ้าทำไมแม็กใส่ไม่ได้ครับ มีข้อผิดพลาด เอาใส่แม็กไม่เข้าชิบหายโอเคได้ละ <laughs> ใส่แม็กยากนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวลองกันดูกันหน่อยครับผม เดี๋ยว อันนี้เอา semi ก่อนนะ ขึ้นลำครับปั๊บ เน้นตรงนี้เลย อันนี้ semi นะครับ ลูกหมดโบ๊ะค้างครับผมปกตินะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปไปยิง auto ดูครับ auto นะครับเติมลูกมาแล้ว แม็กใส่ยากนะครับผม ใส่แม็กเข้าไปนี่นั่น โอเคอยู่ละมาคราวนี้ auto นะครับตบโป๊คืนครับผม ลูกหมดโป๊ค้างครับแม่หนำใจมากนะครับ
โอเคนะครับผมสำหรับการยิงของเจ้า Golden Eagle Mark สิบแปด กระบอกนี้ครับผมระบบแก๊สนะก็ต้องบอกเลยว่า กลุ่มกระสุนเนี่ยอาจจะยังไม่เกาะกลุ่มเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าที่ผมยิงนี่คือเป็นแบบเขาเรียกอะไร hop เดิมๆยาง hop เดิมๆแล้วก็ท่อเดิมๆเลยนะครับผมถ้าอยากจะให้มันเขาเรียกว่า กระสุนเกาะกลุ่มกว่านี้ก็ต้องไปเปลี่ยนท่อรีดกับยาง hop หน่อยนะครับผมเพราะว่าท่อรีดของมันนี่ค่อนข้างจะสั้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเดิมๆนะแล้วก็ที่ผมไปดูมานี่เขาบอกว่าปืนกระบอกนี้สามารถใช้ท่อรีดของปืนไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าอะไรก็หาไม่ยากครับผมในเรื่องนี้นะครับผมก็ไปหามาใส่กันได้ครับเพื่อความแม่นยำนะแล้วก็อีกเรื่องนี้ที่ผมยังรู้สึกไม่พอใจมากคือเรื่องของ rate การยิงครับผมคือ rate การยิงเวลายิง auto มันดูแบบยิงช้าๆไงก็ไม่รู้นะครับผมมันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนที่สปริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากหรอกนะครับผมคือ ผมไปดูพวกอ่า ดับเบิลยู อี จี เอส เค อะไรพวกนี้มันดู rate การยิงดีกว่านี้นะครับผมอันนี้คือถ้าไปเทียบกับพวกนั้นก็ค่อนข้างด้อยกว่านะครับผมแต่ว่าก็ตามราคาแหละนะครับผมถ้าอยากดีกว่านี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอะไหล่บางตัวนะผมซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Golden Eagle Mark สิบแปด ระบบแก๊สกระบอกนี้นะครับผมนะเอามายิงให้ดูกันเป็นแนวทางครับผมว่าจะซื้อดีไหมนะครับผมนะเอาไปตัดสินใจเป็นแนวทางในการเลือกกันได้นะครับผมแต่ว่าผมแนะนำนะเก็บอีกนิดไป ดับเบิลยู อี นะครับผม ดับเบิลยู อี เขาบอกว่าแม็กทนแล้วก็ปืนทนกว่านี้นะครับผมเล่นได้ยาวๆนะครับนะก็แนะนำ ดับเบิลยู อี ดีกว่านะครับผมนะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้ด้วยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ